สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนอ่าวันนี้นักเรียนพอที่จะรู้บ้างแล้วใช่ไหมว่าครูจะสอนเรื่องอะไร เพราะว่าเห็นหน้าจอแบบนี้แล้วก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องของน้ำใสแน่นอนใช่ไหมคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับรู้จักคำนำเรื่องไปใช่ไหมอ่าวันนี้เรามาอ่านเนื้อเรื่องด้วยกันดีกว่าว่า เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะอ่าระหว่างนี้นะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสืออ่าภาษาพาทีไปด้วยก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูควบคู่ไปกับที่ครูอ่านให้นักเรียนฟังด้วยนะ โอเคไหมอ่ะเริ่มกันเลยเนาะมามาอ่านกันเลยนะคะอ่าเรื่องน้ำใสนะคะ นักเรียนอ่านคลอตามครูไปเลยก็ได้นะคะมาภูผา ภูผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใส เจ้าของทรงผมน้ำพุ ผูกโบ สีชมพูเดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตากับยาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควานมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า น้ำใสขอโทษนะจ๊ะ น้ำใสนั่งยองๆ ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจ มันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูดจบน้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบกใบบัว ชูงวง โบกหู แกว่งหาง ต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังป๊กเป๊ก เสียงกระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจ ที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสี่แท่ง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวานสีเขียวสีแดงสลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบกใบบัวส่ายงวง โบกหู แกว่งหาง และย่ำเท้าเหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง ดังเป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ภูผาและน้ำใส หยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ทั้งหวานทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะ โอ๊ะ ใบโบก อย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวงดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกดอีก อย่าใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป จบแล้วนะคะนักเรียนทุกคน เป็นไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ยสำหรับเรื่องราวของน้ำใสแล้วก็ภูผานะคะอ่าถ้านักเรียนคิดว่ามันสนุกสนานมากๆ นักเรียนก็กลับไปฝึกอ่านอีกสักรอบสองรอบ หรือว่าอ่านหลายๆรอบเลยก็ได้นะคะ เพื่อความที่นักเรียนจะได้อ่านหนังสือคล่องเพิ่มขึ้น และเข้าใจในเนื้อหาของเรื่องมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปทำแบบทดสอบด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ